พี่มาจากศาลพระภูมิไหม
พี่จับ อ๋อใช่จ้ะพี่เดินมาจากข้างหน้านั่นแหละอะไรนะ
ศาลมาจากศาลพระภูมิหรือเปล่า
ไม่ใช่ อืมพี่มาจากไอ้นี่นะ มาจากเกาะล้างพอดีไปติดเกาะมาหลายปีเลย
มาจากอะไร โอ้
ใช่
ผีดุอะดิ
ดุมากดุจริง
โอ้หนูไม่กล้าไปหรอกหนูกลัว
ๆกลัวผีเหรอ เปล่ากลัวพี่
กลัวพี่
พี่ว่าแล้ว
เออไม่ค่ะไม่กลัวค่ะ
ใช่ไหมพี่ออกจะน่ารัก หรือเปล่า
ใช่ค่ะน่ารักค่ะ
แม่มีคนชมแล้วด้วย ขอเขินแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ
เออเขินแล้วครับเนี่ย
เอา เอ้ยอย่าขำดิ ขำนี่เขินรอบสองเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะเขินรอบสองพี่
ไม่ไม่ไม่ รอบสองนี่จะกลายเป็นขำแล้ว แล้วปกติเราอยู่ประเทศนี้เหรอ
พี่ไงพี่คนชวนหนูกลับมาเล่นอ่ะเนี่ย
อ๋อ นี่พี่ต้องขอบคุณพี่ชายเราใช่ไหมถ้าเขาไม่ชวนพี่ก็ไม่เจอเราเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่แล้วมันไม่ชวนมาหนูก็ไม่เล่น
ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างสุดซึ้งครับ
แล้วคุณคิดว่าเขาเจอแค่คุณเหรอ เขาเจอหลายคนเลย
เออว่ะ ก็จริงนะเนี่ย
เงียบปากดิ อืม
เออสอนเคย โอเค
อ้าวหนูจะขึ้นบอลลูนแล้วมันหายไปแล้วอะ มันจะมาอีกไหมพี่
โอ้ต้องรอคิวถัดไปเลยนะ
โอ้
เราอีกแป๊บเดียวไม่นาน
แล้วมันขึ้นได้ไหมอ่ะ
ขึ้นได้พี่ลองขึ้นแล้วเมื่อกี้
เคยขึ้นยัง
ขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็กระโดดลงมาพอดีกลัวความสูงอ่ะ
ต่อ <laughs> อ้าว
ถ้าถ้ามีคนไปด้วยก็
โอเค
น่าสนใจนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปด้วย
ใช่จะได้แบบไม่ต้องกลัวไง อืมถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ไม่ได้ตายคนเดียว
ได้ค่ะ
ใช่
อะไร
ก็อตจินี่ใครเหรอ
เอ้ยรู้ครับอะไรพี่
แหม่ ทำไมเรายิ้มมุมปากกันน่ะ
พี่ไปเหอะไปหาน้องไป แม่งว่างเนาะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าเออเฮ้ยเขามาหาผมแบบ เขามาตอกกูปะเนี่ย
ได้ทำไมเราเล่นกับหนูอย่างนี้นะหนูบอกน้องแน่หนูแฉให้หมด
เออ กำมัดแล้วนะพูดไป เนี่ยพี่เราบอกให้บอกพี่มาเห็นไหม
มีด้วยนะวันนั้นอ่ะ หนูมีด้วยนะหลักฐานวันนั้นที่พี่ให้เงินสาวแล้วพี่บอกดีๆอะ
อ้าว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 เดี๋ยวเราพี่ชายเกมเลย
บอกเลยบอกเลยบอกเลย
ได้ เจอหนูแน่
บอกก็จี้อ่ะเจอกันวันเดียวก็แย่
อะไร พี่
เขามีอาการอ่ะเหี้ยก็จีคือใครวะเฮีย เมื่อไหร่บอลลูนเอ้ยบอลลูนใช่ป่ะบอลลูนจะมาเนาะ ขึ้นกระเช้า รักสามเศร้าเราสามคน เฮ้ย กูสงสัยแล้วก็จีคือใครอ่ะ เย้ บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย ก็จีเป็นใครวะ มาซื้อน้ำมันดีกว่าไหม น้ำจะหมดแล้วนะ
ไปไหนแล้วอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
มาแล้วครับฮัลโหล
อ้าวพี่ไปไหนมาครับ
ไปกดน้ำมา <laughs> ไปซื้อน้ำมาหิวน้ำ
โห พี่ พี่อย่าปึก อ๋อพี่อย่าปุกปึกเหมือนพี่หนูนะข้าว
หึ
ข้าวน้ำหมดนี่ไม่ยอมกินนะยอมตาย
ก็วันนั้นไงไปรอบหนึ่งหน้าโรงพยาบาล
อย่างพี่หนูมันปึกไงน้ำหมดมันก็ตายข้าวหมดมันก็ตาย
อะไรนะปึ๊กแปลว่าอะไรอ่ะ
ขอเข้าแก๊งหน่อยได้ปะ
อุ้ย
ฮะ
แก๊งอะไรครับเดี๋ยว
ไม่มีครับไม่มี เอ้าได้ไง บอลลูนไปแล้วอ่ะ
อ้าวเอามันมาเร็วไปเร็วอะพี่
อืมเราช้าหรือเปล่า
มันมาตอนไหนอ่ะ
เมื่อกี้เลย
แต่ค่อยไปใหม่
ถือว่ามีความตั้งใจ
เดี๋ยวพี่ดูด้วยนะว่ามันมาตอนไหน
รับทราบกันได้เลยครับ
โอเคครับ
เข้า ตายแล้ว <coughs> ผมจำได้ว่า เลือดผมเนี่ยตั้งแต่อยู่หน้าโรงพยาบาลคลิปที่แล้วอ่ะ ผมยังไม่ได้นอนโรงพยาบาลเลยนะ
พี่เดี๋ยวหนูมือแป๊บนึงอ่ะ
ได้จากได้ <coughs> ทำไมเวลาแบบเจอสาวที่ไหนเขาบอกว่า เออกูมีสาวเยอะตลอดเลยป้า หน้าก็ไม่ได้หมอ หน้า ใช่ปะ หรือเปล่า แฟนน่าจะโทรมา <laughs> โอเค โอเคครับ
แฟนอะไรคะไม่มีนะคะ
เอาเอามาแล้วเหรอ
ไม่มีค่ะแบบว่า โสดมากมาย
อืมมากมายด้วย
แบบมาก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 นะพี่
อืม ต้องมาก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 ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
โอเค ว่าแต่ ก็จีนี่ใคร <laughs> ยังไม่จบ
อ๋อมันมันคือชุดครับชุด
อ๋อชุดก็อดซิลล่าเหรอ
ใช่ครับ
อืมน่าสนใจน่าสนใจ มันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังแน่ๆเลย
อะไรครับ
เอาเปล่าครับเอาพอดีคุยกับตัวเองนะฮะ
อ๋ออันนี้คิดในใจใช่ไหม
เอาใช่ใช่ใช่
คิดในใจดังมาก
อุ้ย อุ้ยนี่ได้ยินเสียงในใจพี่ด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับได้ยินครับ
แอบมาฟังไม่ได้นะ เขาบอกไม่ได้แอบได้ยินเลย แบบว่าคนเราก็มีกันบ้างแบบเผลอคิดแล้วพูดออกมาอะไรเงี้ย
นั่นดิ คิดเพลินไปหน่อย
ใช่ เฮ้ยกระเช้ามากระเช้ามา
ผมว่าคนนี้คือพี่เบส พี่
ไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกัน ลาแล้วจ้า แบบว่า มันแปลกๆอยู่นะใช่ปะ แล้วหลายหลายคนด้วย น่าสงสัยมาก แต่ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่า อันนี้ไปถึงตัวละครนะครับ ครับไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว คลัมซี่ มันสูงแค่นี้เหรอ โอ้ บรรยากาศแบบ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนนี่ <laughs> เดี๋ยว ไปไหนครับเนี่ย อ๋อเหรอ มันขึ้นหรือมันลงนะเนี่ย อ๋อมันบินไปข้างๆ ถึงว่าเวลามองข้างบนไม่เห็น อย่างนี้นี่เอง ใครมีโอกาสมาเล่นนะผมแนะนำ เออสักรอบหนึ่งเพื่อความตื่นเต้น มีใครกลัวความสูงไหมเนี่ย เชียบจะทนไหมเนี่ย ไม่หรอกมั้ง ผมจะผมจะทำไงดีวะ ผมจะ เอาว่าค่อยๆดูไปก่อนแล้วกัน ได้ไหม บางทีพี่ชายเขาอาจจะพูดเล่นก็ได้ เฮ้ยทำไมคิดแต่แย่ดีจังเลยวะ อาจจะเป็นจริงตามนั้นก็ได้ด้วย ฮีโร่ นายจะมาส่งจิตส่งใจไม่ได้นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยด้วยฮีโร่ ตีกับตัวเองแล้วล่าสุด <coughs> ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราจะดูกันว่า ฮีโร่จะเจอส้นตีนผู้ชายคนไหนหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าเป็นห่วงเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่อยากแบบว่า story เจอตีนอะ ว่าเฮ้ยมึงคุยกับสาวกูเหรออะไรเงี้ย ใช่ไหม คำถามนี้ยังไม่หายนะ ทำไมทุกคนผู้หญิงที่เจอผมต้องบอกว่า ผมกับยิบผู้หญิงคนไหนไว้หรือเปล่า เขาไม่มีความเชื่อใจในตัวผมเลยว่ะ เออ ทำไมไม่ไปสนไอไม่ไปสงสัยคามุวะ ไม่ใช่คามุคังมุ ใช่ไหมคังมุ คามุบอกไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ คุยกับตัวเองจนถึงพื้นน่ะ เนี่ยเราขึ้นกระเช้าไอ้นั่นไม่ได้นะ มันถึงพื้นแล้วมันก็ขึ้นเร็วมาก
ไอพี่ชาย
โอ้โหว่าไงมาแล้วมาแล้ว
พี่ชายอยู่ไหมเนี่ยพี่ชาย
ฉันมาแล้วเอา
เข้าไปด้วย
เอา มากันเต็มเลยทีเดียว <coughs> ไปเที่ยวรอบสองเหรอรีบขึ้นมาเร็ว
พี่ไปได้ไหมพี่
อุ้ย อ้าว
สมหน้า
เมื่อกี้อยู่คนเดียวเหงามากเลยอ่ะ
หยุดเธอไม่ไหว เป็นคน
โหก็พี่ไม่บอกหนูด้วยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
บอกไปแล้วบอกเลยว่ามาแล้วเราก็รีบขึ้นเลยเมื่อกี้แบบสูงมาก
ฉัน
แล้วมันก็ฟูพิวฟับฟูฟับเลยอ่ะ เข้าใจไหม
ฟิวฟุบฟับฟับฟุบ
นั่งกันหมดเลย
ผมไปสวนสัตว์
มันพาไปเที่ยวไหนนะ
ขึ้นสักพักหนึ่งแล้วมันจะพาไปด้านขวามือ นี่เราก็จะไปชมบอลลูนสามลูกที่กำลังลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่
ใครไม่ได้ เข้ามุมพอดีเป๊ะ
อืมเป๊ะเลย ระวังร่วงนะ สูงมากเลยอะ เมื่อกี้
พี่พี่พี่ลองโดดลงไปพี่ไม่ตายพี่
เมื่อกี้หลับตาปี่เลยอะไม่อยาก
พี่ลองโดดลงไปดิ
ไม่มองลงไปข้างล่างเลยอะ เฮ้ย ไอ้เฮ้ย มามี <laughs> บาร์บี้ ยืนห้านาทีไว้อะไรให้แก่มามิ
พี่ตายยังอ่ะ
พี่ไม่ได้โดดลงไปมามิโดดลงไปแล้ว
โอ้ ตัวเย่มาเลย
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร เรียบร้อยเลย
บอกแล้วไอ้กดอย่ายืนกดอีโมจินั่งไปมันจะติด
อ๋อมันจะไหลเหรอ
ไม่ถ้าเป็นในคอมอะในคอมมันติดพี่แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันไม่ค่อย
จิบหายละมามีกูล่วงเลย
พี่ชายขึ้นมายืนดีๆพี่
อืม ฮะ เมื่อกี้ถึงไหนนะติดเธอไม่ไหว <laughs> กระโดดลงไปลงป้อมเลย
ผมเห็นพี่ผมเห็นพี่ติดกระเช้าอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไอ้เอาท่ายืนก็ได้นะ
โคตรฟิวคู่รัก
แหมพูดงี้ก็เขินแย่สิ
พี่เราลองโดดกันไหมพี่
<laughs> เจียคู่รักเกียรติเป็นฆาตกรฟิวฆาตกรแล้วเฮ้ย ไปกันสามคนล่วงไปหนึ่งคนเนี่ยเราเป็นผู้ต้องหาได้เลยนะ
ผมผมไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
ผมผมผมไม่ได้ทำผมผมไม่ใช่ ผมผมไม่เคยคิดร้ายเลยนะ
ผมว่านะผมเราสามารถทำธุรกิจได้แล้วพี่
ธุรกิจอะไร
ขึ้นกระเช้าร้อยหนึ่ง
เอ้ย เฮ้ยเรานี่หัวสร้างสรรค์มากเลยนะเนี่ย
แล้วแล้วพี่ แล้วพี่ก็จัดดนตรีให้เขาสักเพลงอะไรเงี้ยโอ้โหแบบเออ
ให้ยาก
ชิลๆนั่งชมวิวแล้วแบบมีเพลงดนตรีสดอะไรเงี้ย
อืมได้เลยได้ได้
อะไรเงี้ยหัวการค้าสุด
อืม หัวการค้ามาก แต่จะทำลงมือทำยังไงก่อน
ๆใช่ไม่ขาดนักดนตรีครับ
นั่นน่ะสิ เออเป็นไรหรือเปล่าฮัลโหลเป็นไรหรือเปล่าฮัลโหล
ฮัลโหลครับหนูเจ็บก้นมาก
พี่
นี่ หมายหมายความว่าไงนะ
หนูร่วงไงหนูนั่งแล้วหนูร่วง
บ้าสูงขนาดนี้เจ็บก้นให้ตายเหอะเจ็บก้น
ใช่หนูเจ็บก้นมาก
เออโทรศัพท์มันตกจากที่สูงไม่ตายพี่ไม่รู้ว่า
นี่
นี่
มันสูงเชี่ยเลยนะ นี่ก้นเราทำมาจากไวเบเนียมเหรอจ๊ะไวเบเนียมเหรอ
ใช่
ใช่ก้นเหล็ก
โอ้ยตายสิ เออไปทำไอ้ที่ไหนอะไปทำโรงพยาบาลไหนอะพาพี่ไปทำเลย
ทำ ทำที่โรงโรงพยาบาลตรงนี้เลยพี่
พี่ทำไมไม่ลงอ่ะ
โอ้โห รอสักพักนึงเดี๋ยวมันลงแล้วแป๊บนึง เราอย่ารีบลงเลยเราอย่ารีบลงเลยไอ้ก้นเราไม่ได้ทำด้วยไวเบเนียม
ไม่หนู หนูอยู่โรงพยาบาลแล้วพี่
เกมมันเป็นอะไรเลย
หนูอยู่โรงพยาบาล
ไม่เสียเลย
ใช่
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปโรงพยาบาลกันจะไปนอนโรงพยาบาล
หนู หนูจะไปพักแล้วอ่ะ
เธอไม่ไหว
ใช่ค่ะพี่พี่จะอยู่ถึงตอนไหนอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะไปด้วยแล้วหนูเข้ามาตอนไหนดีนะ
หนูเข้ามาอีกสักบ่าย
อืมดีสัก นี่แหละคือแรงจูงใจที่พี่จะเข้าเมืองแล้ว นี่แหละคือแรงจูงใจที่พี่จะเข้าเมือง
ๆอ่า
เออ
สาวแกได้สาวแล้ว
ให้หนูเป็นแรงจูงใจพี่ไงให้หนูเป็นแรงจูงใจ
อ๋อ
อะไร อย่าอย่าแซวอย่าแซวตอนนี้เขินเดี๋ยวโดดลงกระเช้าซะเลย
พี่พี่เพื่อนเลยพี่เล่น
โอเคค่ะเดี๋ยวสักบ่ายๆหนูน่าจะมาเดี๋ยวหนูไปกินข้าวอะไร
บ๊ายบาย
ชาร์จแบตก่อนแบตหนูจะหมดโอเคค่ะ
เจอกันครับ
เจอกันค่ะบ๊ายบายครับหม
บ๊ายบายครับ
ู
เฮ้ยรีบลงรีบลงลงไม่ได้กูโทรอยู่จะผ่าแล้ว
โอ้ครับพี่ กดวางดิพี่เร็วเร็ว
เกือบแล้ว โอเคเขาบอกว่าจะไปพักกินข้าวอ่ะ
ผมก็เพิ่งไปกินมาอิ่มเลย
เอออันนี้เราจะอยู่ต่อไหมพี่ว่าจะไปพักบ้าง
อยู่อยู่อยู่ผมอยู่ต่อตลอด
เฮ้ยเดี๋ยวพี่รอเรามาเปิดหมวกเลยอ่ะ
ผมมาเปิดหมวกอะไรผมมานั่งเปิดเพลงฟัง
เฮ้ย ต้องขับรถไปโรงพยาบาลก่อนไม่ไหวแล้วสุขภาพแย่มากเลย
ผมเปิดเพลงแดน ไปดิพี่ไปดิไป
ไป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  เปิดหมวกนะโรงพยาบาลก็ดีนะ โอ้โหรถอย่างแรง อุ้ยล็อก
ขึ้นมาขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา เครื่องแมลงพี่โหดูดิจูนมาพันม้า
เออ อืมจริงมาก เรื่องจริงไม่ใช่หยอก ขายไก่ครับไก่ไก่ครับมีเหนียวไก่ด้วยนะครับตัวตายด้วย <laughs> ไม่ใช่
ผมไม่มีผมไม่มีเงินซ่อมครับกล่องซ่อมสามพันนะพี่
ชี้จริงเหรอแล้วชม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  ซ่อมที่ร้านเอา ซ่อมที่ร้านมันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้น่าจะหลายหลายพันอ่ะ
หลายพันเลย
น่าจะเป็นพันอยู่แล้วเปล่า
บ้าแล้วงั้นต้องขับรถดีๆแล้วว่ะ ไม่อยากเป็นพ่อค้าขายไก่เลย
แต่รถแพงๆมันพังยากอยู่นะพี่ชายรถแพงๆมันพังยากอยู่
มันคุมยากอ่ะ
ใช่ผมเคยไปขับ
เฮ้ยเราเคยเป็นตลอเก่าแล้วน่าจะเซียนอยู่นะเรื่องขับรถเนี่ย
ใช่ครับ
เออว่าแต่นอนโรงพยาบาลเท่าไหร่วะ <laughs> ตังค์พอเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ตอนนี้ผมเหลือสองร้อยหกสิบ
ต้องไปถามหมอกันว่าฉีดยากับนอนเตียงเนี่ยอันไหนถูกกว่า
ฉีดยาได้จะถูกกว่า
อืม เราต้องใช้ชีวิตแบบคนจนซะหน่อยช่วงนี้ โอ้ยกระตุกจังวะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
รถมาพยศ
โอเคมันใส่แรงหน่อย
ดูมันดีเกิน
มันน่าจะแรงเกินไปหน่อย แรงหน่อยคืออะไร <laughs> ใส่ตัวเองอยู่เลย
นี่ก็ให้รถที่เด็กขับให้
อืม
เอา
นี่พี่เป็นคนแรกเลยหรือเปล่าเนี่ยที่คุยได้ยาวขนาดนี้
ครับเอาเขาห้ามจอดรถหน้าโรงพยาบาลผม
โว้
โอ้ย
โคตรเสียวเลยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
รถติดหมอ พยาบาลครับ
นี่หมอลาอูนคนนั้นหรือเปล่า
พี่พี่หมอสักคนครับมันมันมันหิวเท่าไหร่พี่หมอ
ไม่ใช่เหรอ ครับคุณหมอครับฉีดยากับนอนเตียงมันราคาเท่าไหร่เหรอครับ
เออ มันมันต้องใส่บินใช่ไหมครับ
แต่ยังแค่คุณหมอจะเอาเข็มมาจิ้มผมอย่า
อ๋อโอเคครับฮิวฮิวหน่อยครับ ใส่บินได้ครับไม่มีตังค์
เงียบเลยหมอเงียบเลย
เหลือสองร้อยหกสิบ
ครับหมอได้ยินผมไหมฮัลโหล หมอ ผมถามว่า นอนนอนที่เตียงครับฉีดเข็มกับฉีดยาเนี่ยราคามันเท่าไหร่เหรอครับคุณหมอ กูเนื่อแล้ว
พี่หิวเหอะห้าร้อยเองพี่หิวไปเถอะ
ห้าร้อยเลยแล้วนอนเตียงไง
อืม ก็น่าจะ
นอนเตียงสองร้อยกูไปนอนเตียงแล้ว
เอาเฮ้ย
กูจนช่วยไม่ได้
พี่เราต้อง roleplay ดีพี่เราต้อง roleplay
กู roleplay อยู่กูจนไง
พี่มันใส่บินได้พี่มันใส่บินได้
เฮ้ย คน คนจนที่ไหนเขาฉีดยากัน
เอา
เออคุณหมอพาไปเตียงได้ไหมครับหมอ อุ้ย
นี่ห้องเชือด
โรงพยาบาลหรือเขาวงกตวะเนี่ย ขึ้นขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ
เอ็นนะกดเอ็น
คุณหมอให้ผมขึ้นเตียงเลยใช่ไหมคุณหมอจะปฏิบัติผมหรือเปล่า เฮ้ยอย่าไปยืนตรงนี้สิเดี๋ยวนอนมันหลับไม่ดีจะฝันร้ายเอาถอยหน่อย ไอ้เหี้ยไม่อยากนอนมองหน้ามึงนะเว้ย ไหนๆก็ไหนๆละ อะไรอ่ะคุณไม่ใช่หน่วยแพทย์เอ้านอนไม่ได้เฉย คุณหมอผมนอนไม่ได้อะทำไงอ่ะ
ต้องให้แพทย์จับอุ้มอุ้มหนอนหรือเปล่า
คุณหมอต้องอุ้มผมนะผมอ้ามือรับแล้วคุณหมอมาอุ้มผมหน่อยเร็ว สรุปกูโดนฉีดยาอยู่ดีห้าร้อย แล้วคุณหมอจะพาผมมาที่เตียงทำไมฮะ ไหนๆก็ไหนๆคุณหมอ ใส่บิลให้ผมเลย ผมไม่ผิดอะไร ผมไม่ผิดอะไรคุณหมอไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ถึงผมจะมีปัญหาเรื่องเงินแต่ก็ไม่เป็นไร ใส่บิลผมมาเลย ใส่มา มึงถูกใจจังเลยวะ อุตส่าห์วิ่งมาที่เตียง หมอใส่บิลหรือยัง
บินแค่ห้าร้อยเองพี่โอ้นิดเดียวนิดเดียวไม่เกินใจพี่แต่ก็เกินไปบางที
อุ้ยเย้ยอ้าวโอ้ยโอ้ยห้าร้อย ทีหลังผมจะไปเรียกหมอคนอื่นละ
พี่เราเข้าเวรหมอกันไหม
หึฮะ <laughs> ตาย พี่ว่า พี่
ช่วยด้วยผมโดนชิง
ตอมอไปร้องไห้แล้ว นี่ไม่ไหวแล้ว
เอปีโอ้พี่มีคนขับรถโปรเต็กตึงด้วยโอ้โห
โดน โดนหมอหลอกมาฉีดยาใช่ไหม
บ้า
แอล เอส พี ดี stop your car motherfucker
พี่ขึ้นรถโปรเต็กตึงไหม พี่ขึ้นไหมพี่ขึ้นไหม
เคยไปแล้วแรงมากเลยคันเนี้ย ตอมอตอมอนะ บ๊ายบายครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับ
ใช่คนเดือดอย่างเดียวพี่ในทวิตอ่ะ
หึอ๋อ เอ้ยนี่ไงเวลาพี่ไปพอดีเลยเนี่ย ก็เข้ามาอีกทีก็ตอนเย็นน่ะ
ลุงสุชาติ
แต่พี่จะมาเราฟังเราเปิดหมวกไง
อย่ามัวแต่แพร่มเยสอยากเจอ
อยากเจอครับ
ตีวอโซน เยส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 ลุงสุชาตินี่มันลุงสุชาตินี่มันอีกโซเปล่าวะ
โอ้ ลุงสุชาติ คือใครอ่ะ
ชื่อมันรู้ข้างบ้านเลย
อืมคล้ายๆชาติชาติหรือเปล่า
ไม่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 อย่าอย่าอย่าช้าช้าช้า
อ๋อ โอเค
ไปเขาไปเถอะ
เจอกันตอนเย็นเดี๋ยวนี่ตอนเย็นเราอยู่เนี่ย
เออ อยู่อยู่พี่อยู่สักถ้าถ้าใช่เย็นเย็นอาจจะเข้าสองทุ่ม
สองทุ่มโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพี่มาฟังเราเปิดหมวก
โอเคครับอยู่ดึกๆครับพี่
ครับได้เลย
เปิดหมวกอะไรพี่ผมไม่ทำหาเลยนะฮะยิงตังเฉย
เอาโธ่ อ่าโอเค
เจอกันพี่เจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกันครับผม ครับ
ผมอาจจะอยู่ตลาดนั่นแหละ
อ่า
ถ้าไม่ไปกับสาวนะ
ว้า อ่า โอเค
เจอกันครับเจอกันพี่ชาย
ครับผม เหมือนเดิมครับขอบคุณที่สละเวลามาดู story ง่อยๆของผม <laughs> ขอบคุณ